นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่เรียกว่าเป็นรถยนต์ตัวท็อปสำหรับวัยรุ่นนะครับรถซิ่งวัยรุ่นเลยที่มีงบประมาณอีกระดับหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็น l a นเซอร์ e v o l u t i o n นะครับตัวนี้ก็ดังมากนะครับ Honda e g e k e f นะครับหรือจะเป็นอ่า t t y o t ค Corona ค o r o l l a นะครับ เออี e. นะฮะนี่ก็เป็นหนึ่งรถที่วัยรุ่นนิยมเล่นกันนะครับเด็กที่กำลังแบบกระโตเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นแล้วก็มองหารถสักคันที่ตัวเองได้มาตกแต่งปรับจูนเครื่องแล้วก็มาเล่นมาลองเครื่องกันเนี่ยก็จะเลือกรถกลุ่มพวกนี้แหละครับมาทดสอบทดลองเล่นกันนี่ก็เป็นหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับถ้าชอบก็ดูรายละเอียดแล้วก็ติดต่อเจ้าของ ขายได้โดยตรงเลยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่เรียกว่าเป็นรถยนต์ตัวท็อปสำหรับวัยรุ่นนะครับรถซิงวัยรุ่นเลยที่